เนี่ย เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนยพี่น้องจ๋า เนี่ย กำลังขึ้นตะมุตะมิ แต่ว่ามันขึ้น <laughs> สนามหญ้าเราจะเก็บไหมอะ เนี่ย สนามหญ้าในหมู่บ้าน เก็บไหม ดูมีคนมาเก็บเล่น เนี่ย มีคนมาเก็บเล่น ลองเก็บดูไหม เนี่ย อายคนเด้ หนึ่ง คุณอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ เห็ดผึ้งเนย นี่ นี่กำลังขึ้นตะมุตะมิ นี่ มันเป็นเห็ดผึ้งเนย เดี๋ยวจะลอง Mamsa, vänta. <laughs> ดีดีดี ว่าจะลองใส่ถุงมือ แต่ไม่อยากใส่ บอมเสือเดินละ นี่ไง ที่เขาหักออกไป เนี่ย มันเป็นเห็ดผึ้งเนย เนี่ย มีคนมาหักนี่ไง <laughs> บอมเสือ เพื่อนๆ เห็ดเยอะมาก ดูดิ เห็ดผึ้งขาลาย มันมาอยู่ในหมู่ ใน นึกว่าแต่มันเหมิด อุ้ย มันแข็งอยู่เด้ มันอยู่ พี่ <laughs> มันมาอยู่ข้างๆ บ้าน อุ้ย หลายดอกอยู่เด้ เก็บบ่ คุณ เนาะ มาย่างกับหมาหน่อย แต่ว่ามันมีเห็ดเบื่อนำ อันนี้เห็ดเบื่อคิดว่า พ้อเห็ดผึ้งเนยอยู่สนามหญ้า ลายตาบ่เนาะ บอมเสือ คำ สิตกลงไปได้ลูก คำ คำ อยู่สนามหญ้าหมาย่างอะ อันน่ะ บ่กล้าเก็บ <laughs> หรือสิกลับไปเก็บ นี่ อยู่ข้างทางในหมู่บ้าน เออย่านจับถืกถากเว้ย เดี๋ยวเบิ่งเด้อสิลองเก็บเบิ่งเนาะอึบโอ้ยขาแม่ เบิ่งขา เห็นบ่ พี่ เบิ่ง พี่ เห็ดผึ่งขาลาย อึบ มันเสือเวนตา มากับลูก เนี่ยถ้าลูกยาง โอ้ย นั่นเด้อ โอ้ย หน่อยๆก็มีมัน ฮึบ หัวหลุดล่ะ ฮึบ โอ้ย <laughs> มันฉ่ำน้ำไหม ฉ่ำน้ำแห้งหัวหลุด ได้แต่ดอกเบิ่งไงขาฉ่ำน้ำ ที่ดีนี่ไง พี่ดอกหนึ่ง เห็ดผึ่งขาลาย ฝนตกซุมื้อมันฉ่ำน้ำแห้ง เอาได้ปะล่ะ หนองน้ำ คลองไหมล่ะบ่แม่นหนองน้ำคลอง อึบมันอยู่ใต้ห่มสน เห็นบ่ เห็ด อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเบื่อเนี่ย เต็มเลย พามาหน่อยยางข้างหมู่บ้านก็ได้เห็ด เห็ดเห็ดเห็ดเนี่ย เห็ดหยังเห็ด คือเห็ดทานเนาะ ฮึบ หุ่นเห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ บ่น่าจับเลยมีถุงมืออยู่แต่บ่ได้ใส่ อึบ พกมีดมาพร้อมได้หักบ่ได้ ตัดบอมเสือระวังตกนะลูก สวย บอมเสือกินหญ้า ธรรมชาติ นี่เรากลับมาเก็บแล้ว นี่ มันมีเล็กๆด้วย นี่ นี่ด้วย แล้วนี่ด้วย ดูสิ แล้วนี่ด้วย อุ๊ย ดอกนี้ใหญ่มาก ชึบ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ ในข้างล่างมันจะเป็นแบบนี้ แต่มันน่าจะบานละ เราไม่เอา <laughs> เก็บต่อหน้าคนเลยนะ <laughs> โอเค อยู่ในสนามหญ้า เอ้ย สนามเด็กเล่น เห็ดก็เต็ม จะเห็ดอะไรต่อเห็ดอะไร ดูดิ เต็มไปหมด ฝนตกทุกวันเห็ดขึ้นเยอะ แต่ไม่รู้กินได้ไหม <laughs> เนี่ย เต็มเลย ทั้งขาวทั้งน้ำตาล ไปลูก ดูสิ ส่วนมากน่าจะเป็นเห็ดเบื่อนั่นแหละเนาะ เนี่ย เต็ม เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อธรรมชาติ